ทูตแห่งพญามัจจุราชก็เข้ามาประจันหน้า ทำให้เขาล้มป่วย ล้มเจ็บลงในขณะที่กำลังเจ็บป่วยอย่างหนักใกล้จะตายอยู่นั้น ความเร่าร้อนของไฟในมหานรกอเวจีก็ปรากฏทางมโนทวารคือทางใจ อันเป็นคตินิมิตบ่งบอกว่าเขาตายไปแล้ว จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกในอเวจีนรกอย่างแน่นอนครับคุณผู้ฟัง คตินิมิตอันชั่วร้ายนั้นก็คือความเร่าร้อนแห่งไฟนรกอเวจี ซึ่งปรากฏในขณะนี้ ดลบันดาลให้ตาแกเนี่ยเกิดความเร่าร้อนเป็นอย่างมาก อันที่จริงขึ้นชื่อว่าความร้อนทั้งหลายนะครับ ความร้อนอื่นใดล่ะ จะมาเทียบเท่ากับความร้อนของไฟในกลุ่มนรกทั้งหลายเป็นไม่มี ยิ่งความร้อนในมหานรกอเวจี ซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่ ลึกกว่านรกขุมอื่นทั้งหมดแล้ว ย่อมปรากฏว่าเป็นความร้อนที่มีปริมาณ